5 เทคนิคทางจิตวิทยาที่ทำให้เขาหลงรักคุณทันทีนะคะ เมื่อคราวที่แล้วนะอาจารย์เปิ้ลก็มีคลิปเกี่ยวกับจิตวิทยารักนะคะ ในการทำให้หนุ่มๆสาวๆนะคะหรือคนที่ต้องการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยให้ชอบคุณทันทีนะคะมาถึงคลิปนี้ค่ะก็จะ advance ขึ้นมานิดนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องทำให้เขาตกหลุมรักคุณในทันทีนะคะ วิธีการง่ายๆเกี่ยวกับปฏิกิริยาของมนุษย์เมื่อได้รับแรงกระตุ้นบางอย่าง แล้วก็จะทำให้เกิดความโน้มน้าวให้ใครนะคะ สักคนหนึ่งเนี่ยชอบพอเรามากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาลองทำดูค่ะ หรือว่าบางทีคุณอาจจะทำอยู่แล้วก็ได้นะคะ อันดับแรกข้อ1นะคะ ลองพูดเลียนแบบท่าทางคำพูดของเขาดูค่ะ เราอาจจะบอกว่าเอ๊ะ เราไปล้อเลียนเขาหรือเปล่าแล้วเขาจะไม่ชอบเราไหมเปล่าค่ะ คนเรานะคะชอบความเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเป็นการทวนคำถามนะคะ หรือว่าเวลาที่เขาทำท่าทางอะไรอยู่เงี้ยเราก็อาจจะทำตามนะคะ แต่ว่าอย่าให้เขารู้สึกตัวนะคะ ว่าเราเนี่ยไปทำตามเขาอย่างจงใจนะคะ ไม่งั้นเขาจะรู้สึกว่าเหมือนเราเนี่ยผิดปกติและจ้องจะทำอะไรกับเขาบางอย่าง ให้ไปแบบนวลๆค่ะ เขาไขว่ห้างก็ไขว่ห้างด้วยนะคะ เขาถามว่า มื้อเที่ยงเนี่ยส่วนใหญ่กินอะไร เราก็ทวนคำถามว่ามื้อเที่ยงเนี่ยส่วนใหญ่เรากินจุดๆๆนะคะ หรือว่าเขาชอบพูดนะคะ มีคำแสลงหรือว่ามีคำอะไรที่พูดติดปากเนี่ย คุณก็พูดตามเขาไปบ้างเนี่ยเพื่อสร้างความกลมเกลียวกัน เขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นพวกเดียวกัน และแอบรักคุณอย่างไม่รู้ตัวนะคะ เพราะรู้สึกว่าเป็นทีมเดียวกันนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่2ค่ะ ชอบเล่าเรื่องความลับนะให้เขาฟัง บางคนก็บอกว่าอะไรนะ ไฟในอย่านำออก ไฟนอกอย่านำเข้า อันนั้นแต่งงานกันแล้วนะคะ ถ้าเรื่องไม่ดีเนี่ยอย่าเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังนะคะ แล้วก็เรื่องเดือดร้อนก็อย่าเอามาเล่าให้คนในบ้านฟัง แต่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของคนที่จะหลงรักกันนะคะ โดยธรรมชาติแล้วนะคะ เวลาที่เราเนี่ยเปิดใจกับใครสักคนหนึ่ง คือเราทำอะไรคะ เราสบายใจ เราสามารถเล่าเรื่องที่มันอาจจะเป็นความเสียหาย แต่เราไว้วางใจเขา แล้วเล่าให้เขาฟังเนี่ย รู้สึกว่าเขาสามารถที่จะปกป้องความลับของเราได้ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าอยากใครสักคนหนึ่งนั้นตกหลุมรักคุณ ลองเล่าเรื่องความลับที่เป็น secret ของคุณนะคะ แต่ก็เอาแบบไม่ได้เดือดร้อนมากนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าพูดไปแล้วรู้สึกฝืนใจนะคะ เล่าเรื่องความลับน่ารักน่ารักเล็กๆให้เขาฟังนะ แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเหมือนคุณอะไว้วางใจเขา เหมือนคุณให้เขาเป็นคนสำคัญ เขาก็เลยจะเพิ่มระดับความชอบคุณกลายเป็นการหลงรักนั่นเองนะคะ ลองดูนะคะ ต่อมา3ค่ะ เรารู้สึกไหมคะว่าตัวเราเนี่ยนะคะ เป็นคนที่รับฟังมากกว่าพูดนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดข้อหนึ่งนะของสาวๆแหละ แล้วก็มีหนุ่มๆบางคนที่ทำด้วยเพราะอาจารย์เปิ้ลเคยเห็นนะคะ นั่นก็คือเวลาไปเดทกันเจอกันครั้งแรกอยู่ในที่ทำงานนะคะ หรือว่าเข้าสังคมเนี่ย มันจะมีคนบางคนนะที่ชอบพูดแบบพูดมากอะพูดเยอะนะคะ พูดมากพูดเยอะ แล้วบางทีหลับหูหลับตาเล่าเนี่ย ไม่ได้สนใจคนฟังเลยว่าเขาเนี่ยอยากฟังไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรู้ว่าเขารักคุณหรือเปล่า ตกหลุมรักคุณหรือยัง หรือว่าชอบคุณมากขึ้นไหม ง่ายนิดเดียวค่ะ ถ้าระหว่างบทสนทนาของคุณสองคนนั้น เราสองคนนั้นใครพูดมากกว่านะคะ ใครพูดมากกว่านะคะก็แปลว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาเริ่มชอบคุณมากขึ้นไม่ใช่เราไปนั่งพูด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 อย่างเงี้ยเหมือนเราจะไปรู้ข้อมูลใครบางคนถ้าเราเอาแต่เล่าเรื่องตัวเองแล้วเราจะรู้ข้อมูลเขาไหมเช่นเดียวกันการที่ใครสักคนหนึ่งอ่ะพูดกับคุณเนี่ยเยอะไปหมดเลยนะคะพูดนู่นพูดนี่ให้คุณฟังแปลว่าเขาเนี่ยไว้วางใจคุณเขาชอบคุณเขาเริ่มรักคุณเขาก็เลยอยากจะคุยกับคุณให้เยอะขึ้นนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นสังเกตดูนะใครที่คุยกับคุณเยอะๆนะคะแล้วก็เป็นคุยเรื่องสนุกสนานคุยเรื่องส่วนตัวเนี่ยเป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยมีความชอบพอในตัวคุณพอสมควรค่ะเขาก็เลยอยากจะเล่าเรื่องอะไรด้วยความเปิดเผยใจให้คุณฟังนั่นเองนะคะที่สำคัญนะอย่าไปแข่งกันคุยนะคะคุยก็คุยแต่พองามเปิดโอกาสให้เขาคุยเยอะกว่าหน่อยนะแสดงว่าเขาชอบคุณนั่นเองนะคะต่อมาข้อที่4ค่ะคิดบวกมองโลกในข้อดีอันนี้มองโลกในแง่ดีอาจารย์บอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นคอนเซปต์ที่เรียกว่ามีเกือบทุกคลิปเลยนะไม่ว่าจะเป็นคลิปการเงินคลิปอ่านคนหรือว่าคลิปความรักผู้หญิงคิดบวก ผู้ชายคิดบวกเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะต้องยอมรับความจริงถามว่าอย่าไปโจมตีว่าโอ๊ยคิดบวกไปบวชชีมันไม่ใช่หมายความว่าการที่เขาจะเลือกรักใครชอบใครจะเอาคนนี้ไปเป็นแฟนนะคะไปแต่งงานเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกเนี่ยถ้าคุณเต็มไปด้วยความคิดลบเนี่ยครอบครัวจะล่มสลายกันไหมเนี่ยเวลาเจอเหตุการณ์ที่มันแย่ๆอย่างเงี้ยต้องมีคนหนึ่งที่คิดบวกนะพยุงครอบครัวขึ้นเวลาที่เจอสถานการณ์การเงินแย่ๆมันต้องมีคนหนึ่งที่พูดบวกคิดบวกนะเพื่อให้กำลังใจคนในครอบครัวเวลาที่ความสัมพันธ์มันแย่คุณต้องคิดบวกนะไม่งั้นล่มสลายนะคะเพราะฉะนั้นความคิดบวกถ้าใครยังไม่มีคุณต้องเติมเต็มเข้าไปนะคะในการฝึกมองโลกให้สวยงามเพื่อที่จะพยุงทำให้สถานภาพการเงินชีวิตสังคมเนี่ยมันกระตุ้นไปในทางที่จะโน้มน้าวทางจิตวิทยาในการสร้างสรรค์นั่นเองเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งสถานการณ์ที่แย่เนี่ยถ้าคุณสามารถทำให้มันดีได้เนี่ยเขาจะมองว่าเฮ้ยคนนี้ตกหลุมรักเลยอะอยากเอาคนคนนี้พกใส่กระเป๋าไว้ทุกที่เอาไปด้วยอยากแต่งงานอยากอยู่ด้วยกันเพราะอะไรเขารู้ว่าเฮ้ยฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้วถ้ามีคนคนนี้เขาจะพาฉันออกจากดงความชั่วร้ายนะคะจากความมืดมนเนี่ยไปหาแสงสว่างแห่งเงินสดนะคะไปหาแสงสว่างแห่งความรักโรแมนติกและอนาคตครอบครัวที่ก้าวหน้าเพราะฉะนั้นฝึกเอาไว้ค่ะนะคะแล้วก็จะพบว่าตัวเราเองก็มีความสุขคนรอบข้างก็มีความสุขข้อ4คิดบวกค่ะเขาทำให้คุณเขาเรียกว่าอะไรนะทำให้คุณเป็นคนพิเศษขึ้นมาทันทีแล้วเขาก็เริ่มตกหลุมรักคุณนะคะต่อมาสุดท้ายข้อที่5นะคะอย่าตัดสินเขาให้มองเขาเป็นเพียงแค่ปุถุชนคนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกับที่เราเนี่ยเป็นปุถุชนคนธรรมดาคนหนึ่งนะคะนั่นก็คือทุกคนมีอดีต ทุกคนมีสิ่งผิดพลาดทุกคนมีเรื่องอะไรบางอย่างในใจนะคะถ้าคุณไปตัดสินเขาว่าเอ้ยเขาเป็นคนอย่างนี้เขาเป็นคนอย่างนี้เขาต้องอย่างนี้แน่เลยหรือว่าคุณไปแสดงความรู้สึกให้รู้ว่าประมาณว่าฉันรู้ทันเธอนะว่าเธอต้องอย่างนี้บางทีคนไม่ค่อยชอบนะคะบรรยากาศการคบกันตกหลุมรักกันเนี่ยมันต้องเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างแบบสบายๆรีแลกซ์ผ่อนคลายนะแล้วอาจารย์เปิ้ลเห็นผู้หญิงผู้ชายบางคนที่เป็นคนชอบตัดสินว่าเฮ้ยสันดานแบบนี้เปลี่ยนไม่ได้นิสัยอย่างนี้เปลี่ยนไม่ได้หรอกคือบอกเลยว่ามันจะทำให้คนที่อยู่คู่ตรงข้ามเขารู้สึกแย่เพราะว่าใครสักคนหนึ่งเขาจะรักคุณเขาจะชอบคุณเขาจะต้องรู้สึกภาคภูมิใจตัวเองเขาจะต้องรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เป็นคนที่ให้โอกาสเราเสมอเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดี ไม่ใช่เป็นคนที่มองโลกแคบ คนนั้นต้องอย่างนั้น คนนี้ต้องอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้เราเนี่ยหมดเสน่ห์เลยนะคะ คิดดูสิ ท่ามกลางคนมากมายที่อาจจะไม่ได้ให้กำลังใจเขา อาจจะเชื่อว่าเขาทำไม่ได้ อาจจะคิดว่าเขาเป็นคนที่ล้มเหลว แต่คุณเป็นคนเดียวที่บอกว่า เฮ้ย พี่ทำได้ หนูทำได้ น้องทำได้ หนูเชื่อค่ะว่าพี่ทำได้ มันจะทำให้เขารู้สึกว่าไม่ได้แล้วล่ะ เราขาดคนคนนี้ไม่ได้แล้ว เราจะต้องมีคนคนนี้ในชีวิตให้ได้นะคะ นั่นก็คืออย่าตัดสินเขาและให้แรงเสริมทางบวกแทนค่ะ นี่แหละค่ะคือจิตวิทยาความรักนะคะ มันเป็นเรื่องของพฤติกรรมของคนนะคะ ถึงแม้บางทีแบบเอ้ยอาจจะดูไม่ make sense แต่พอทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วปรากฏว่าเขาจะชื่นชอบคุณ รักคุณในที่สุดนั่นเองนะคะ ใครได้ทำอยู่แล้วบ้างคะนะคะ เขียนมา confirm ได้นะคะ ใครชอบแชร์แท็กเพื่อนกดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปฏิตาค่ะ แล้วก็อย่าลืมมองความรักในแง่ดีนะคะ รักแท้มีจริงขอทุกคนโชคดีในความรัก ความรักอยู่ในชีวิตคุณเรียบร้อยแล้วค่ะ